สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่ 19 มีนาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสแรม 11 ค่ำเดือน 4 ปีกุนนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ ดวงชะตาของคู่รักดารากันอีกสักคู่หนึ่งนะครับระหว่างคุณ เต้ย จรินทร์พรจุนเกียรติและคุณอาเล็กซ์ ธีรเดชเมธาวรายุทธกันนะครับ ว่าเรื่องราวของความรักของทั้งสองคนนั้นจะดำเนินต่อไปเช่นไรนะครับก่อนอื่นนั้นเรามาดูประวัติความเป็นมาของทั้งสองท่านกันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่คุณอาเล็กซ์ธีรเดช กันก่อนนะครับ คุณอเล็กซ์นั้น มีชื่อว่าธีระเดชเมธาวรายุทธนะครับอาชีพดารานักแสดงนะครับ มีเชื้อสายชาวไทยเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับชื่ออเล็กซ์นั้นมาจากอเล็กซานเดอร์นะครับ คุณพ่อเป็นผู้ที่ตั้งให้นะครับจบการศึกษาวิทยาศาสตร์การกีฬา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้รับเกียรตินิยมด้วยนะครับ มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องคุณนายโฮนะครับแล้วก็ละครเรื่องสะใภ้เจ้านะครับและผลงานการแสดงอื่นๆอีกมากมายนะครับรางวัลที่ได้รับนะครับ อาทิเช่น Man of the Year ปี 2012 นะครับสาขาดาวรุ่งโดดเด่นในวงการบันเทิงนะครับ Top Awards ปี 2012 สาขาดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมนะครับภาพยนตร์นะ รางวัลเทพทองครั้งที่ 15 นะครับสาขานักวิทยุโทรทัศน์ดีเด่นนะครับ Kazz Award ปี 2015 นะครับสาขาดาราชายยอดนิยมนะครับ คุณอเล็กซ์นั้นเกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2532 นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับสังกัด ช่อง 3 นะครับตั้งแต่พ.ศ. 2555 จนถึง ปัจจุบันนะครับ เรามาดูประวัติของคุณเต้ย จรินทร์พรจุนเกียรติกันบ้างนะครับ มีอาชีพเป็นดารานักแสดงพิธีกรแล้วก็นักสิ่งแวดล้อมนะครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับที่ศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับแล้วก็กำลังศึกษาระดับปริญญาโทอยู่ที่คณะ สังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เข้าสู่วงการจากการประกวดนะครับ YouTube Freshie Idol ปี 2007 นะฮะ ผลงานการแสดงที่ได้รับต่างๆมากมายนะครับ ภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงษ์นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม 2557 นะครับรางวัลนี้ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมปี 2552 และ 2560 นะครับ สยามดาราอวอร์ด 2014 นักแสดง นำหญิงยอดเยี่ยมนะครับ เคยสังกัด GMM TV นะครับ เมื่อพ.ศ. 2550 ถึง 2556 นะครับ แล้วก็สังกัดช่อง 3 ตั้งแต่พ.ศ. 2557 จนถึงปัจจุบันนะครับ คุณเต้ยนั้นเกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2533 นะครับ เรามาดูในเรื่องดวงชะตากันบ้างนะครับ เริ่มที่ดวงชะตาของคุณอเล็กซ์ ธีรเดชเมธาวรายุทธนะครับ คุณอเล็กซ์นั้นเกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2532 นะครับ ซึ่งตรงกับวันศุกร์แรม 1 ค่ำนะครับ เดือน 10 ปีมะเสงนะฮะ ปัจจุบันก็ถึงวันนี้นะครับ ก็อายุ 30 ปี 6 เดือนกับ 4 วันนะฮะ อายุย่าง 31 ปีนะครับ ลักษณะวันที่เกิดนะครับ เกิดวันศุกร์นั้นเป็นคนที่รักความก้าวหน้านะครับ เป็นคนทันสมัยชีวิตอิสระชอบสังคมนะครับ เป็นคนเลือกใช้ของดีนะครับ บุคลิกดีแต่งตัวดีมีดูดีมีเสน่ห์นะครับ มักเกี่ยวพันกับเรื่องศิลปะ แล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ แล้วก็เดือนที่เกิดนั้นมีดาวอังคารกุมอยู่ ก็หมายความว่าเป็นคนที่ ขยันคล่องแคล่วเข้มแข็งนะครับ อาจจะใจร้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็เชื่อมั่น ชอบความท้าทายไม่เกรงกลัวใครนะครับ จริงจังตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ชอบทำมากกว่าพูดนะฮะ วิถีชีวิตนั้นต้องมีการเคลื่อนที่ในวัยเด็กนะครับ เพราะว่าอัตตะนั้นไปกระทบมรณะแล้วก็นาวังนะครับ อาจจะมีการพลิกผันในเรื่องของชีวิตในวัยเริ่มต้นนะครับ ชีวิตมักจะต้องถูกบีบคั้นด้วยอะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่า ดาวศุกร์นั้นขนาบ ทั้งวันเกิดอยู่ที่วันเกิดและปีเกิดนะครับ คือขนาบเดือนนะฮะชีวิตจะต้องมีอะไร กดดันบางนิดหนึ่งนะฮะชีวิตนั้นมีความโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมากๆนะครับ มาจากหลายจุดนะครับ จุดที่ 1 ก็คือสุภะนั้นมีฐานที่ 18 มหาจักรพรรดินี่ถือว่าสูงสุดนะฮะสุภะแปลว่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ดาวอังคารนั้นมีมหาอุดอยู่ด้วย แล้วก็มีมหาอุปถัมภ์แสดงว่าเรื่องงานนั้นจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือค้ำจุนที่ดีนะครับ ในเรื่องราวของ คู่ครองความรักกันบ้างนะครับ เรามาดูในจุดที่1นะครับ ดาวศุกร์ของคุณอาเล็กซ์นั้นไปกระทบภพมรณะนาวังนะครับ หมายความว่าในเรื่องของความรักนั้นมักมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับ ในเรื่องความมั่นคงของความรักก็เช่นกันนะครับ พันธุนั้นไปกระทบมรณะนาวังแล้วก็ทาสา เพราะฉะนั้นในเรื่อง ความรักนั้นอาจจะไม่ค่อยแน่นอน เพราะว่านาวังนั้นแปลว่าความไม่แน่นอนนะครับ มรณะแปลว่าความเสียหาย ทาสาก็แปลว่าความเหนื่อยยากนะครับ จุดในเรื่องของความมั่นคงของเรื่องคู่ครองนะครับ จุดที่เป็นลาภะนั้นมีดาวจันทร์กุมอยู่ ก็เป็นดาวสุภเคราะห์ จุดนี้ถือว่าไม่เสียหายนะครับ จุดที่2นะครับ ขออภัยฮะปัตตนินั้นไปกระทบปิตาลาภะนะครับหมายความว่าจะได้คู่มีทรัพย์และต้องมีอายุค่อนข้างจะมากกว่านิดหนึ่งถึงจะถูกโฉลกนะครับ มาดูในดวงชะตาของคุณ เต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติกันบ้างนะครับคุณเต้ยนั้นเกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2533 นะฮะ ตรงกับวันจันทร์ขึ้น4ค่ำเดือน 3 ปีมะเสงนะครับปัจจุบันนั้นก็อายุ 30 ปี 1 เดือนกับ 21 วันนะครับก็คืออายุย่าง 31 ปีนะฮะ ลักษณะวันที่เกิดนะครับเกิดวันจันทร์เป็นคนที่จิตใจดีนะครับอ่อนโยนชอบช่วยเหลือมีเมตตานะครับอารมณ์อ่อนไหวขี้สงสารนะครับรักศิลปะไม่ชอบทำอะไรที่เป็นประจำสม่ำเสมอนะฮะแล้วต้องเป็นลักษณะที่ เป็นคนที่ต้องดูดีนะครับมีเสน่ห์นะฮะดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับ แล้วก็วันที่เกิดนั้นมีดาวอังคารกุมอยู่ก็เป็นคนที่ขยันทำอะไรรวดเร็วนะครับกล้าได้กล้าเสียด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักพวกจริงจังตรงไปตรงมา ทำมากกว่าพูดเช่นเดียวกันนะครับมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับด้วยอิทธิพลของกำลังเทวดาทั้ง4จุดนะครับมี 11 ราชาโชคนะครับ14 จักรพรรดิ13 มหาอุดและ 16 โสรสมหามงคลในดวงชะตาแบบนี้ไม่มีทางจนนะครับ และโดยเฉพาะสุภะนั้นมี 14 จักรพรรดิอยู่นะครับสุภะแปลว่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ14 จักรพรรดินั้นแปลว่าความมั่นคงเกียรติยศชื่อเสียงนะครับแล้วก็จุดที่เป็นลาภะนะครับเป็นเรื่องของอาชีพนั้นมีมหาอุดอยู่ด้วยนะครับมหาอุดแปลว่ากิจการหรือความมั่นคงเช่นเดียวกันนะครับสุภะของคุณเต้ยนั้นเป็นสีในทางทักษะด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณเต้ยนั้นจะมีจุดเด่นในเรื่องของการงานนะครับในวัยเด็กนั้นอาจจะมีการเคลื่อนย้ายของชีวิตด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า ฐานแรกของกำลังเทวดาเนี่ยเป็น 11 ราชาโชคก็หมายความว่าอาจจะโตอีกที่หนึ่งไปเกิดอีกที่หนึ่งไปโตอีกที่หนึ่งหรืออาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในวัยเด็กนะฮะสองก็คือตนุไปกระทบหินะพยายะหมายความว่าชีวิตนั้นต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับและดาวศุกร์ของคุณเต้ยนั้นมีความโดดเด่นมากๆนะครับมีมหาอุปถัมภ์และ 11 ราชาโชคอยู่ในดวงนะครับแล้วก็เป็นมนตรีในทางทักษะเพราะฉะนั้นเรื่องงานนะครับเกี่ยวกับศิลปินเนี่ยทั้งประสบความสำเร็จด้วยตัวเองและมีผู้ใหญ่เกื้อหนุนด้วยดีนะครับเพราะมนตรีนั้นแปลว่าการช่วยเหลือนะครับมาดูในเรื่องราวของความรักคู่ครองกันบ้างนะครับ ความรักมักมีความผันผวนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นไปกระทบมรณะและสักกะนะครับมรณะแปลว่าความเสียหายนะครับสักกะนั้นแปลว่าต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับความมั่นคงในเรื่องของความรักก็ไปกระทบภพมรณะนะครับก็ไม่แน่นอนนะฮะกัมมะและไปกระทบอริในทางทักษาแสดงว่า เรื่องความมั่นคงในความรักเนี่ยมักจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยนะครับ ในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของคู่ครองนะครับจุดที่เป็นลาภะมีดาวจันทร์กุมอยู่ครับเป็นดาวสุภเคราะห์อันนี้ถือว่าไม่เสียหายนะครับปัตตนินั้นไปกระทบภพอัตตะหมายความว่าต้องได้คู่ที่อายุไล่เลียงกันนะครับปัตตนิอีกจุดหนึ่งก็อยู่ฐานมหาอุดนะครับถ้าแต่งงานมีคู่แล้วจะมีความมั่นคงดีนะครับ เรามาดูสมพงษ์คู่ระหว่างสองท่านนะครับระหว่างคุณเต้ย กับคุณอาเล็กซ์กันบ้างนะครับดาวศุกร์ของคุณเต้ยนั้นอยู่ภพมรณะนะครับอันนี้ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงพอสมควรดาวศุกร์คนของเล็กก็อยู่ภพมรณะก็มีความเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับพันธุในเรื่องความมั่นคงของความรักนั้นของคุณเต้ยนั้นไปกระทบหินะอันนี้มีปัญหาแน่นะครับของคุณอเล็กซ์ก็ไปกระทบหินะเช่นเดียวกันก็มีปัญหานะครับลาภะนะครับจุดมั่นคงของเรื่องคู่ครองนะครับคุณเต้ยเป็นดาวจันทร์อันนี้ถือว่าไม่เสียคุณอเล็กซ์ก็เป็นดาวจันทร์ไม่เสียเหมือนกันนะครับคุณเต้ยเกิดวันจันทร์คุณอเล็กซ์เกิดวันศุกร์นะครับอันนี้พอไปด้วยกันได้นะครับคุณเต้ยเดือนเกิดมีดาวอังคารกลุ่มนะครับคุณอเล็กซ์มีดาวอังคารกลุ่มเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ออกแนวใจร้อนด้วยกันทั้งคู่นิดหนึ่งนะครับ จุดสำคัญอยู่ที่ ปัตตนินะครับ ไปกระทบอัตตะของคุณเต้ยนั้นจะต้องได้คู่ที่มีอายุไล่เรียงกันนะครับส่วนปัตตนิของคุณอเล็กซ์นั้นไปกระทบปิตาหมายความว่าต้องได้คู่ที่มีอายุมากกว่าสักหน่อยถึงจะดีนะครับวิเคราะห์จากดวงชะตาทั้งสองคนนะครับ จะมีความรักที่ผันผวนนะครับโดยเฉพาะคุณอเล็กซ์ธีรเดชนะครับ จะต้องคบหากับคุณเต้ยนะครับต่อไปนะครับจนให้ถึง วันที่ให้ผ่านวันเดือนกันยายน 2564 ไปให้ได้นะครับถึงจะมีโอกาสคบหากับคุณเต้ยได้ต่อไปได้นะครับและที่สำคัญนะครับคู่แท้ของคุณอเล็กซ์นั้นอาจจะต้องมีอายุมากกว่าสักนิดหนึ่งนะครับส่วน คุณเต้ยนั้นก็ต้องมีอายุใกล้เคียงกันนะครับ ผมนั้น ที่ต้องแวบไปดู ดวงชะตาของคุณอเล็กซ์เรนเดลซึ่งเป็น คนรักเก่านะครับของคุณเต้ยนั้นทำให้ต้องฉงนหน่อยหนึ่งนะเพราะแปลกมากๆว่ากำลังเทวดาทุกฐานนะครับของคุณอเล็กซ์เรนเดลนั้น เหมือนกับคุณเต้ย ทุกฐานเลยนะครับแล้วก็อัตตตนุนั้นสลับที่กันแค่นั้นเองนะครับแทบจะดวงชะตาทั้งสองคนนี้ ค่อนข้างจะมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัยใจคอหรือวิถีชีวิตนะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากคุณเต้ยจรินทร์พรกับคุณอเล็กซ์นะครับ คบหาดูใจกันและมีโอกาสได้แต่งงานนะครับ กัน มีโอกาสได้แต่งงานนะครับก็จะอยู่กันได้ตลอดรอดฝั่งนะครับแต่ถ้าคุณเต้ยจรินทร์พรและคุณอเล็กซ์ธีรเดชนะครับ มีปัญหาความรักที่ต้องสะดุดลงนะครับคุณเต้ยจรินทร์พรและคุณอเล็กซ์เรนเดียวจะมีโอกาสรัก return ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์ 081-1599996 นะครับเวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันเบอร์โทรและเบอร์ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อนร่วมงานบุตรหลานนะครับการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายนะครับสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้เกือบทุกศาสตร์นะครับแล้วก็ตรวจดวงชะตาผู้คนในทุกๆวันจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับการตรวจดวงชะตานั้นผมจะใช้อยู่ 4 อย่างนะครับ 1 ก็คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้างนะครับ 3 ก็คือลายเซ็นของท่านนะครับและ 4 ก็คือ รูปโหงวเฮ้งใบหน้าของท่านนะครับสะดวกแบบไหนก็ส่งมานะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือวันเดือนปีเกิดนะครับติดต่อกันได้ใน YouTube นะครับ Line Facebook ในชื่อของห้องโหรนาลันทานะครับใน IG หรือ Instagram นั้นในชื่อ นาลันทา99นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ